ในห้องใต้หลังคาบ้านหลังใหญ่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมตุ้ยชายหนุ่มวัยยี่สิบสอง กำลังติดอยู่ในห้องใต้หลังคา กับน้องสาวของเพื่อนสนิทที่เป็นทอม น้องของเพื่อนของผมมีชื่อว่าแก้ม เป็นสาวน้อยวัยสิบแปดที่น่ารักสดใส เพื่อนของผมอ่ะ มันเข้าไปทำธุระในเมืองสองสามวัน เลยวานให้ผมอยู่เป็นเพื่อนน้องสาวของมัน เพราะมันไม่ไว้ใจหนุ่มๆในหมู่บ้าน เพื่อนผมเป็นทอมที่หน้าตาดี สงสัยมันคงจะกลัวพวกผู้ชายหนุ่มๆในหมู่บ้าน จะเข้ามาหลอกล่อ น้องสาวที่แสนสวยน่ารักของมัน ที่มันห่วงนักห่วงหนาตอนมันไม่อยู่ มันก็เลยวานให้ผมมาอยู่เป็นเพื่อนน้องสาวของมัน คอยมาเป็นไม้กันหมา ตอนนี้ผมกับแก้ม น้องสาวของเพื่อนสนิท ติดอยู่ในห้องใต้หลังคา ประตูมันเปิดไม่ออก พี่ตุ้ยทำยังไงดีคะ อยู่ๆประตูห้องมันก็เปิดไม่ออก แก้มหันมาถามผม ไหน พี่ขอลองเปิดประตูดูเองบ้างสิ แล้วผมก็เอื้อมมือมาบิดลูกบิดประตู โดยที่มีน้องแก้มยืนอยู่ข้างหน้า ตอนนี้น้องแก้มก็เลยเหมือนตกอยู่ในอ้อมกอดของผม ผมเห็นเธอหน้าแดง ส่วนผมก็ใจเต้นแรง ที่ได้ใกล้ชิดกับเธอขนาดนี้ จนผมได้กลิ่นหอมละมุนจากตัวของเธอ เปิดไม่ออกจริงๆด้วยอ่ะน้องแก้ม ผมมองหน้าเธอ เธอก็พูดเสียงอ่อย แก้มไม่น่าชวนพี่ตุ้ยมาดูพระอาทิตย์ตกดิน ที่ห้องใต้หลังคานี้เลยค่ะ มือถือก็ไม่ได้เอาติดตัวมาซะด้วย จะได้โทรบอกพี่แก้ว แล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีอะ กว่าพี่แก้วจะกลับจากทำธุระในเมือง ก็อีกต้องสองสามวัน จากนั้นเธอก็เริ่มน้ำตาคลอเบ้า ผมก็เลยเข้าไปสวมกอด แล้วก็ลูบหัวปลอบเธอ ไม่เป็นไรหรอกนะน้องแก้ม มีพี่ตุ้ยอยู่ด้วยทั้งคนไม่ต้องกลัวหรอก เชื่อสิเดี๋ยวพวกเราก็ต้องออกไปจนได้แหละ แล้วแก้มก็หันมาถามผม พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยหิวไหมคะ แก้มมีขนมอยู่ในห้องเยอะเลยนะ เรามากินกันเถอะค่ะ แล้วเธอก็เอาขนมมาแบ่งให้ผมกิน แก้ม แก้มชอบเข้ามานอนในห้องใต้หลังคานี้บ่อยเหรอ เลยมีขนมอยู่ในนี้ด้วยอะ แก้มก็มานอนเล่นบ้างบางครั้งค่ะ เพราะบางทีพี่แก้วอ่ะ ก็ชอบพาแฟนมานอนที่บ้าน แล้วแก้มก็จะหนีมานอนที่ห้องใต้หลังคานี้แหละค่ะ ผมก็มองหน้าของเธอ แล้วทำไมตอนแก้วพาแฟนมานอนที่บ้านน่ะ น้องแก้มถึงต้องแอบมานอนที่ห้องใต้หลังคานี้ด้วยล่ะ ผมถามด้วยความสงสัย แล้วแก้มเธอก็ทำอ้ำอึ้งแล้วก็หน้าแดง ก้มหน้าก้มตาตอบผม ก็พี่แก้วอ่ะ ชอบทำอะไรกับแฟนตอนดึกๆก็ไม่รู้อ่ะ แก้มได้ยินเสียงแฟนพี่แก้วอ่ะ ชอบส่งเสียงแปลกๆตอนดึกๆ ทำให้แก้มนอนไม่ค่อยหลับ เพราะห้องมันอยู่ติดกัน แก้มใจสั่นยังไงก็ไม่รู้ แก้มก็เลยต้องหนีมานอนที่ห้องใต้หลังคานี่แหละค่ะ แต่พี่ว่าห้องใต้หลังคาเนี่ย มันอยู่ตรงเพดานห้อง ของแก้วพี่สาวแก้มเลยนะ แล้วมันนอนอยู่ตรงเนี้ย มันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรจริงๆหรอ จริงสิพี่ เธอก้มหน้าตอบ แน่ใจนะแก้ม แน่ใจสิคะ พี่ตุ้ยถามแบบเนี้ย จะจับผิดอะไรแก้มหรอ เธอตอบเสียงตะกุกตะกัก แบบน่าสงสัย จะไม่ให้พี่สงสัยได้ยังไงล่ะแก้ม ก็ดูนี่สิ ตรงพื้นห้องที่พี่นั่งอยู่เนี่ย มีรูเล็กๆ เหมือนใครเจาะเอาไว้แอบมอง จริงๆด้วยแก้มเนี่ย พี่มองลงไปอะ อยู่ตรงกลางเตียงของพี่สาวแก้มเลยนะ แก้มก็จนมุมด้วยหลักฐาน ก็เลยต้องยอมรับ พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยอย่าไปบอกพี่แก้วนะ ว่าแก้มเจาะรูแอบดูอะ แก้มยอมรับแล้ว ก็แก้มอะอยากรู้นี่นาว่าพี่แก้วอะพาแฟนมานอนที่บ้าน แล้วตอนดึกๆเขาทำอะไรกัน ถึงได้ส่งเสียงแปลกๆออกมา พี่ตุ้ยต้องสัญญานะ ว่าอย่าไปบอกพี่แก้วว่าหนูแอบดูอะ ไม่งั้นหนูต้องโดนดุแน่ๆเลย พี่ไม่บอกก็ได้ พี่รู้ว่าแก้มอะอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมล่ะ พี่ตุ้ยอะ หนูไม่ได้อยากรู้อยากเห็นนะ แต่หนูแค่สงสัยเฉยๆว่าเขาทำอะไรกัน แล้วเธอก็ตีแขนผมด้วยความเขิน แล้วแก้มอะอยากมีแฟนเหมือนพี่สาว แก้มมั่งหรือเปล่า ก็อยากอยู่นะคะ แต่พี่แก้วอะห่วงหนูยังกับไข่ในหินเลย ไม่มีผู้ชายคนไหนเข้าใกล้หนูได้หรอกค่ะ แน่ใจเหรอ ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนอะเข้าใกล้แก้มได้ แล้วผมก็ค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้เธอ ทีละนิดทีละนิด พาพาพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยจะทำอะไรอะ พี่ก็แค่อยากรู้ว่าถ้าพี่อยู่ใกล้แก้มแล้วอะ แก้มจะใจสั่นหรือเปล่า เธอก็มองหน้าผมแล้วก็ถาม แล้วพี่ตุ้ยอะอยู่ใกล้หนูแล้วใจสั่นเปล่า สั่นสิ สั่นมากด้วยแหละ ผมกระซิบที่ข้างหูของเธอเบาๆ จนแก้มเธอขนลุกซู่ และแก้มอ่ะ ใจสั่นไหมอยู่ใกล้พี่แบบเนี้ย สั่นครับพี่ แก้มรู้มะ ว่ามีคนเคยบอกพี่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้คนที่เราชอบอ่ะ ใจเราก็จะสั่นแล้วก็เต้นแรงแบบนี้แหละ พี่ว่าพี่อ่ะชอบแก้ม และแก้มอ่ะคิดยังไงกับพี่ เนื้อหนู หนูก็ชอบพี่เหมือนกันค่ะ เธอตอบเสียงสั่น จากนั้นพวกเราสองคนก็โผล่เข้ากอดกัน แล้วผมกับแก้ม ก็ปล่อยตัวปล่อยใจ ไปตามความต้องการที่อยู่ข้างในลึกๆ จนผมกับเธอจุกกระดุบจุกกระติบกัน อยู่ที่ห้องใต้หลังคา แถมแก้มอ่ะยังส่งเสียงดัง จนจิ้งจกที่อยู่ในห้องใต้หลังคา ต้องส่งเสียงร้องจุ๊จุ๊ออกมาไม่หยุดปากเลย คืนนั้นทั้งคืน ผมกับแก้มอ่ะมีความสุขด้วยกันจนถึงเช้า จนแก้มกับผมนอนกอดกันหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วผมกับแก้มก็ต้องสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ เมื่อมีเสียงแก้ว พี่สาวของแก้มตะโกนเสียงดังขึ้นมาที่หน้าประตู ไอ้ตุ้ย นี่แกทำอะไรน้องสาวข้าเนี่ย ข้าไม่น่าฝากน้องสาวไว้กับแกเลย จากนั้นผมก็ได้แต่ยิ้มหน้าเจือน แล้วก็ถามแก้วออกไป ไหนแก้วว่าจะไปในเมืองสองสามวันนะ ทำไมกลับมาไวจัง แหม เสียดายจัง เสียดายอะไรของแกฮะไอ้ตุ้ย เดี๋ยวเหอะ แก้วพี่สาวของแก้มพูด พร้อมกับเดินเข้ามา ยกมือขึ้นมาจะตีผม แล้วแก้มก็รีบมาห้ามพี่สาวของเธอ พี่อย่าทำอะไรพี่ตุ้ยนะ หนูกับพี่ตุ้ยเรารักกัน ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ทำอะไรไอ้ตุ้ยก็ได้ ไอ้ตุ้ย เอ็งจำไว้นะ ถ้าวันไหนอ่ะ เอ็งทำน้องฉันเสียใจอ่ะ เอ็งโดนดีแน่ แล้วหลังจากวันนั้นมา ผมกับแก้ม เราก็ได้คบกัน พวกเราสองคนมีความสุขกันมาก และแก้มก็มักจะชวนผม มาที่ห้องใต้หลังคานี้อยู่บ่อยๆ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ